ดวงเมือง 2565 วิกฤตชาติ ที่เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คือลิขิต ตามดวงดาว คนไทย จึงต้องรับกรรมที่ไม่ได้ก่อไว้ เมื่อดวงชะตา ของผู้นำดาวจันทร์อยู่เรือนการงาน กุมเสา ที่ราศีตุลกาลีย่อมบ่งบอกว่าปัญหาของนายกคือสาธารณสุขตลอดไปที่แก้ไขยาก เคยเตือนลงใน Facebook เมื่อเดือนมีนา 2564 ว่า 29 มีนา 2564 เป็นต้นไปให้ระวังโรคระบาดอีกดาวพฤหัสจรกระทบดาวพุธที่ ราศีกุมมัวเมาสีเทา เมื่อกันยา 2564 ถึงพฤศจิกา 2564 ดาวพฤหัสจรเข้าราศีมังกร ไม่กระทบกาลีน่าจะมียาดีหมอดีแต่เมื่อเข้าวันที่ 9 พฤศจิกา 2564 ไปแล้ว ดาวพฤหัสกลับเข้าที่เดิมที่ราศีกุม และยิ่งวันที่ 21 มีนา 2565 ถึง 2566 ดาวเสาร์กาลีทำลายดาวจันทร์คือสุขภาพสาธารณสุขไทย หมอบุคลากรทางการแพทย์ จะอ่อนล้าจะไม่เชื่อถือรัฐบาลจะมีงบประมาณเข้า โรงพยาบาลหรือไม่ ได้บอกไว้อย่างนั้น วิกฤตชาติเคยบอก ราหูค้นทรัพย์กันยา 263 ถึง 2565 ระวังกลุ่มดาราศิลปินด้วยในเรื่องสุขภาพ ปัญหาอีกอย่าง ทั่วไปบุคคล ชาวบ้าน ปากท้องเศรษฐกิจเมื่อเข้าปี 2566 ดาวมฤตยูจรเข้าราศีพฤษภ เป็นมฤตยูค้นทรัพย์ นับไป 7 ปี ดาวที่จะ ทำให้หนักใจคือ ทำภัยธรรมชาติที่จะซ้ำเติม คนไทยจะอยู่แบบไหนในช่วงปี 2566 ราหู จรวินาศในราศีมีน ทับดาวราหูเดิมดาวศุกร์ดาวพุธ ระวังกลุ่มดาราศิลปินเช่นเดียวกัน ในกับช่วงที่ผ่านมา เคราะห์กรรมคนไทยจะตามมา ต้องอาศัยดาวคนอื่น ประเทศอื่นคนรวยจะทะลักเข้าไทย แล้วซื้อธุรกิจจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่คนไทยจะเหลืออะไร นี่คืออนาคตไทยที่ยังมองไม่เห็นอนาคตบทเรียนเราหนีตายโควิดเราก็ต้องเจอปัญหาปากท้องเศรษฐกิจซ้ำเติม ถึงเวลาที่คนไทยจะต้อง สร้างชาติไม่เช่นนั้น หมด สิ้นหมดสิทธิ์ หมดอนาคตคำเตือนอวมงคลนิมิตปีคาดอายุกรียุค ดวงเมืองดวงโลก ที่เคยเตือนไว้เป็นจริงเรื่องของโควิดและ ค่าเงินปากท้องและเศรษฐกิจไทยที่เป็นจริง ดูดวงเมืองดวงไทยต่อไป บอกเลยว่ามองไม่เห็นแสงสว่างไหน ดวงประเทศไทยยังมืดอยู่ คำเตือนของหมอพงษ์ขอนแก่น